ศาลเจ้าพ่อหอกลอง ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตรงข้ามกับวังบ้านหม้อริมถนนอัสดางเลียบริมน้ำคลองคูเมืองเดิมภายในกรมการรักษาดินแดนนั้นศาลเจ้าพ่อหอกลองนี้แม้ว่าจะมีอายุเพียง ห้าสิบสี่ ปีหากแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในศาลนั้นกลับมีความเป็นมายาวนานกว่านั้นมากนัก ย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาในการสถาปนากรุงเทพมหานคร ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกปฐมบรมจักรีวงศ์นั้นพระองค์ทรงสร้างศาลหลักเมืองขึ้นเพื่อเป็นมหามงคล และเพื่อความยืนยงของมหานครแห่งนี้ นอกจากจะสร้างศาลหลักเมืองแล้ว พระองค์ยังทรงสร้างเทวสถานอย่างอื่นอีก รวมห้าแห่งเพื่อเป็นที่สิงสถิตขององค์เทพ เทพารักษ์ผู้ดูแลพระนครและเทวสถานทั้งห้าแห่งนั้นประกอบด้วย หนึ่ง พระเสื้อเมือง สอง พระทรงเมือง สาม พระการชัยศรี สี่ เจ้าพ่อเจตคูปอ และ ห้า เจ้าพ่อหอกลอง เทพเทพารักษ์ทั้งห้าล้วนเป็นเทพที่สักการะของคนไทยทุกชนชั้น ในอดีตหลายครั้งหลายหนที่แม่ทัพผู้กล้าหาญก่อนอาสาออกไปรบกับศัตรูของบ้านเมืองได้พากันมาประกอบพิธีบูชาเทพารักษ์ ทั้งห้าแห่งนี้ก่อนที่จะไปออกรบทุกคราโดยเฉพาะเทวสถานที่สถิตของเจ้าพ่อหอกลอง จะมีเสียงกลองดังสนั่นมิได้ขาดเลย แสดงถึงความเคารพศรัทธาของคนไทย ที่มีต่อเจ้าพ่อหอกลององค์นี้ทุกครั้งที่มีผู้เข้ามาในเทวสถานแห่งนี้ ก็จะทำการลั่นกลองเพื่อเป็นการบูชาเทพารักษ์ที่สถิตอยู่ณที่นั้นเทวสถานเจ้าพ่อหอกลองหรือที่ชาวบ้านเรียกกันง่ายๆว่าศาลเจ้าพ่อหอกลองนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสร้างขึ้นไว้ในบริเวณสวนเจ้าเชษฐ์ตัวเทวสถานเป็นสถาปัตยกรรมแบบจตุรมุขทรงมณฑปสวยงามมาก ภายในศาลได้ประดิษฐานพระรูปเทพารักษ์ประจำอยู่องค์หนึ่งเป็นรูปท่ายืน ยกพระหัตถ์ทั้งสองข้างมีพญานาครัดที่พระหัตถ์ขวาภายไล่ไปข้างหลัง หางนาครัดที่พระหัตถ์ซ้ายประทับยืนอยู่บนพระแท่นแปดเหลี่ยม นอกจากนี้ยังมีหอกลองสร้างขึ้นเป็นสามชั้น มีกลองประจำอยู่สามลูกแต่ละลูกล้วนมีนามที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้ลูกที่หนึ่ง มีนามว่าพระย่ำสุรสี ลูกที่สองมีนามว่าอัคคีพินาศ ลูกที่สาม มีนามว่าพิฆาตไพรี ในสมัยก่อนเมื่อมีงานราชพิธีสำคัญสำคัญก็จะมีการอัญเชิญเทพเทพารักษ์มาร่วมบูชาอยู่ด้วยเสมอ ต่อมาในสมัยของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามศาลเจ้าพ่อหอกลองทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา พระองค์จึงทรงแก้ไขปรับปรุงศาลเทพารักษ์ เจ้าพ่อหอกลองเปลี่ยนจากมณฑปมาเป็นพระเกี้ยว ครั้นต่อมาในรัชกาลที่สี่พระองค์ทรงมีประสงค์จะรักษาสภาพศาลนี้ให้คงอยู่ในสภาพดั้งเดิม จึงทรงเปลี่ยนจากพระเกี้ยวมาเป็นมณฑปเช่นเดิม แต่ได้ทรงแก้ไขบางส่วนให้เป็นมณฑปแบบศาลหลักเมืองในสมัยนั้น ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าได้มีการอัญเชิญเทพเทพารักษ์คุ้มบ้าน คุ้มเมืองในสมัยนั้นทั้งห้าองค์มาประดิษฐานรวมกันที่ศาลหลักเมือง เพื่อสะดวกต่อการจัดงานพิธีและการดูแลรักษาด้วยดังนั้นศาลเจ้าพ่อหอกลองจึงได้ถูกรื้อถอนลง และได้นำที่ดินแปลงนั้นไปทำประโยชน์ในทางราชการ เรียกว่าสวนเจ้าเชษฐ์จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กรมการที่ดินได้ย้ายมาอยู่ณสวนเจ้าเชษฐ์นี้โดยย้ายมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวนเจ้าเชษฐ์ในสมัยนั้นก็เป็นที่ตั้งของกองพันทหารอยู่แล้วคือรหนึ่งพันสี่รักษาพระองค์ในการย้ายกรมการที่ดินมาตั้งณที่แห่งใหม่นี้ได้มีการพูดกันว่าสถานที่ที่กรมการรักษาดินแดนย้ายมาตั้งนี้ คือที่ตั้งเดิมของศาลเทพารักษ์เจ้าพ่อหอกลองอันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยเก้า ท่านเจ้ากรมรักษาดินแดนพลโทยุทธสมบูรณ์จึงได้มอบหมายให้พันตรีฟื้นแสงรักเป็นผู้ดำเนินการในการจัดสร้างศาลเจ้าพ่อหอกลองขึ้น โดยได้สร้างแบบจตุรมุขและมีมณฑปแบบของเดิมส่วนองค์เจ้าพ่อหอกลองนั้นไม่ได้อัญเชิญองค์เดิมมาจากศาลหลักเมืองเพราะเกรงว่าจะผิดพระราชประสงค์ขององค์รัชกาลที่ห้าจึงได้สร้างองค์เจ้าพ่อหอกลองขึ้นมาใหม่ โดยคณาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิวิทยาคมหลายท่าน ช่วยตรวจดูพระรูปลักษณะของเจ้าพ่อหอกลอง พระคณาจารย์ได้เห็นพ้องต้องกันว่า ให้สร้างพระรูปเจ้าพ่อหอกลองเป็นแบบคนโบราณนุ่งผ้ากระถงผ้าขาวม้าพาดไหล่ซ้าย นั่งขัดสมาธิมือทั้งสองข้างวางบนเข่าทั้งซ้ายและขวาองค์หล่อด้วยทองเหลืองหน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า นิ้วประทับนั่งบนแท่นแปดเหลี่ยม นอกจากนั้นยังได้อัญเชิญกลองโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยา จากวัดสุวรรณดารารามอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาประดิษฐานไว้ณที่แห่งนี้อีกด้วยกลองใบนี้มีชื่อว่า กลองหานชันชัยศึก ครั้นเมื่อศาลเจ้าพ่อหอกลองใหม่ได้สร้างเสร็จลง ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศก็พากันมาร่วมเฉลิมฉลองงานที่ได้จัดขึ้นอย่างใหญ่โตมโหฬาร นับตั้งแต่นั้นมาศาลเจ้าพ่อหอกลองจึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีประชาชนเคารพบูชากันมาโดยตลอด ตราบจนทุกวันนี้และมักจะมีการมาแก้บนกันด้วยว่าวและประทัดหากได้ทุกสิ่งตามที่มาขอกับเจ้าพ่อ